ตัวสิบเอ็ดชาลี เอ็กเลยครับรับ รับหมดแล้วครับ Hotel Sierra Three Victor Alpha Alpha Echo two seven Charlie Bravo X-ray ครับ แอนดี้เสายางเปล่า Hotel Sierra Three Victor Alpha Alpha Echo two seven Charlie X-ray ครับ อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ อ๋อทราบทราบเรื่อง
ข้าวหลามอร่อย อ้อยหวาน จักสานดี ประเพณีวิ่งควาย สวัส
เสายางอ่ะแล้วก็ให้อีก กินหนาเนี่ยน่ะ นี่ ไม่นอน ตัวนี้หย่อนไม่ได้ตัวนี้ ถ้าหย่อนจริงครับ ครับครับถูกครับถูกครับ เอ้ยโก้ถึงไฟมาอีก ขึ้นมามั่งยังเนี่ย ไปเอาเหยื่อไหนเนี่ย